สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนายดับเอกนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาไต่ rank ในรหัสหลักของผมนั่นเองนะครับนั่นก็คือรหัส ห้าสิบสอง เฮิร์ตซ์ นั่นแหละนะครับนะแต่ผมเปลี่ยนชื่อเป็นเทนไซแล้วนะครับนะแต่คำอธิบายเนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันเฟี้ยวดีนะครับได้หมดปลดหมดบ่อเป็นคำที่คล้องจองกันดีซะเหลือเกินนะครับนะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาไต่ rank หรือว่าเก็บ rank รหัสหลักนั่นเองนะครับนะก็คือรหัสหลักของผมเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน รหัสนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนทีมก่อนทีมนี้คือเป็นทีมเขียวที่กำลังปั้นนะครับผมว่าจะปั้นมาเล่นกับมีฮอกโลนะครับผมรู้สึกว่าตัวมันเนี่ยก็ยังก็มันมันตก meta แล้วมันก็อาจจะเล่นไม่ได้เลยนะฮะแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นลูกรักผมผมก็จะปั้นมาเล่นชั่วคราวนะครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูทีมหลักที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือทีมนี้นั่นเองนะครับทีมอาคากับนิกะนะส่วน rank ของผมนะครับอยู่ที่ rank S ลบเจ็ดร้อยยี่สิบสามแต้มนะครับซึ่งเล่นประมาณสามเกมก็น่าจะขึ้นเป็น S ธรรมดาแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็จะเอาจาก S ลบเนี่ยไป S ธรรมดาก่อนนะครับนะแล้วคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเอาเป็น S ธรรมดาขึ้นไปเป็น S บวกนะครับแล้วก็เอาจาก S บวกไปเป็น เอส เอส นั่นเองนะครับนะเพราะว่าทำไมถึงผมถึงมาทำคอนเทนต์ไต่ rank นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมไม่มีตัวละครจะรีวิวแล้วนะครับ คือหาแล้วรหัสไม่ได้เลยนะครับนะรหัสที่ผมจะต้องไปหามาหรือว่าจะไปยืมจานิวอาจารย์นิวก็หมดแล้วนะครับไม่มีให้ยืมแล้วนะครับนะรหัสผมอันที่สองเนี่ยก็ โซโลก็เล่นในช่องไปเยอะแล้วนะครับนะแถม รหัสนี้นะครับก็เล่นนิกากับอาคาที่ปั้นเวลร้อยไปหมดแล้วนะฮะถ้าไปเล่นพวกตัวละครอย่างอ่ะสมมติมันจะมีทีมหนึ่งที่ผมนี้อยู่อ่ะทีมนี้ผมกำลังวางแผนว่าจะปั้นแต่จะเอาตัวอื่นมาแทนฟูจิโทระทีมนี้มันจะมีเลลี่เวลแปดสิบห้านะครับ boost สองแต่ผมไม่ได้ใส่เหรียญไม่ได้ปั้นเหรียญอะไรไว้เฮียแกมากนะครับซึ่งผมไม่อาจไม่อยากจะเอามาเล่นนะเพราะว่ามันอาจจะดึงประสิทธิภาพของตัวละครมาได้ไม่ดีนะครับแล้วมันอาจจะรีวิวไม่ค่อยสนุกนะครับนะผมก็เลยแบบว่าเอาคอนเทนต์ไต่ rank มาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพอผมปั้นอะไรเสร็จสรรพหรือว่าปั้นทีมไหนพอเล่นได้ผมจะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูให้มันแน่ใจนะครับว่าที่รหัสของผมเนี่ยไม่เคยขึ้น rank เอส เอส หรือว่าไม่เคยไปสัมผัสบน rank เอส เอส จริงๆเลยนะครับนั่นก็คือผลงานครับตรงนี้เลย ผลงาน battle ผม battle ไปหนึ่งร้อยห้าสิบแปดรอบนะครับคะแนนสูงสุดอยู่ที่ S บวกสี่ร้อยสี่แต้มนะครับนะซึ่งเป็น <laughs> เป็น rank ที่ ไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นนะครับนะคือปกติโอ๊ยเตือนนอนแล้วคือเวลานี้เป็นเวลานอนของเด็กอนามัยอย่างผมนะ <laughs> จะถามว่านอนไหมก็ไม่นะครับก็ถามคือถ้านอนก็คงไม่มานั่งอัดคลิปอย่างนี้เลยนะครับนะ S บวกเนี่ยคือมันเป็น rank ที่ไม่ได้สูงมากนะครับนะแบบพวกคนส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ เอส เอส กันหมดแล้วนะครับนะเพื่อที่จะให้ได้เศษตัวละครเยอะที่สุดนะครับนะเขาก็จะอยู่ rank S ลบเอ้ยไม่ใช่ S ลบ S ลบเขาไม่อยู่กันเลยนะครับเขาจะอยู่ S บวกกันนะครับนะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราขอตัดเข้าสู่ในเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับไปเลย let's go มาครับเจอด่านแล้วเป็น stage เกาะมนุษย์เงือกนะครับนะ stage นี้คุ้นเคยกับเราดีในช่วงเวลานี้เพราะว่า ผมก็จะชอบมาอัดช่วงเวลานี้แล้วก็จะเจอ stage เกาะมนุษย์เงือกบ่อยๆนะครับ ฝั่งนู้น ตัวละครไม่ได้เวอร์วังอลังการยกเว้นโซโลนะครับนะผมน่าจะเอาอาคาไปเล่นได้อยู่แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงก็คงต้อง ก็ถ้ามันไม่ไหวจริงก็ผมก็คงจะต้องตายแล้วก็เปลี่ยนเอานิกามาเล่นนะครับนะ มา อุ้ยทีมผมเวลร้อยทั้งทีมเลยนะฮะนะฝั่งนู้นแสนห้าผมไม่ได้ดูทีมดูเราด้วยว่าเราทีมเราพลังเท่าไหร่ โอ้ยฝั่งนู้น เวลไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ไม่รู้ว่า sup จะหนาไหมถ้า sup หนาก็อาจจะกินยากหน่อยนะครับ <laughs> มาแล้วครับ ready แล้วไปกันเลยดีกว่าโอเคเราต้องไปโซนตรงกลางนะครับ โซนนี้ไม่รู้ว่านิกะ เฮ้ยคือปกติผมเล่นนิกะทีไรผมไม่เคยปล่อยให้ธงแรกเป็นของคนอื่นนะ เอ้าแล้วเพื่อนเข้าไปตรงนู้นกันหมดแล้วผมน่าจะต้องดึงธงสองแล้วกันนะ แล้วแจ็คมันจะไหวกับแชงไหมอะเออโดนเคาน์เตอร์โอ้โหนั่นไง ไหวไม่ไหวก็ดูเอาการกระทำฮิตแรกเลยว่า first impression การประทับใจครั้งแรกนั้นโดนเคาน์เตอร์ไปตึงๆเฮ้ยยังมีคนเล่นอุซบร่างนี้อยู่เหรอ ผมไม่เคยเห็นร่างนี้เลยนะผมน่าจะมาไม่ทัน เฮ้ยมันคลั่งมันคลั่งช้างคลั่งผมเก็บ stack ตรงนี้ก่อน โอเคเอ้าลูฟี่มันเก็บให้เหรอเนี่ยว่าผมก็ยืนตั้งนานไม่ได้มองด้วย อีโซมันยิงอยู่เลยผมต่อยหมาหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าห้องโอเค ผม skill สองรอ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 อะไรไปไหนอีโซเจ็บอยู่ ต่อยต่อยอุ้ยอันนี้มัน bug ล้มนะ เราต้องถอยมาก่อนฮึบอ่าไม่ติด perfect dodge ด้วย <laughs> ทำไปทำไมวะเนี่ยต่อยสีน้ำเงินป้าไปไหนโอเคโอเคได้มาหนึ่ง kill ฮะ เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งยิง มาไปเลยมัดหมาเพลิงโอ้มันไม่ตายด้วยติดไฟโอเคติดไฟตายถือว่าคุยกันได้เฮ้ยเจอปุ๊บเต็มใครมันหลบพ้นอะไรทำไมเลือดผมลด มันขึ้นหลบพ้นนะแต่ผมโดนไปฮิตแรกแล้วอะฮึบมันไม่ตีด้วยเอ้ยโอ้ยโอ้ยตีไปไหนตีไปไหนนั่น ตีไปไหนควบคุมทิศทางควบคุมหางเสือหน่อยอุ้ยโอเคเขา stun ครับรอรอเขาลุกรอเขาลุกช่วยช่วยเพื่อนดึงช่วยเพื่อนดึงลุกมาแล้วก็ต่อยไม่เลยต่อยไม่เลยมันเป็นยังไงวะนั่นฮึบจึ๊บ เฮ้ยนิกะดึงเข้าไปสู้เขาอุ้ยได้มาหนึ่ง kill ครับฟรีๆนี่ขนาดต่อยมั่วนะเนี่ย ไปครับปล่อยโปรยปลายโอนติน อุ้ยอุ้ยโอเด้งมันไม่ตายมันไม่ตายง่ายๆหรอกอึ๊บอึ๊บโอเคผมได้ได้ใครวะเออผมลืมชื่อมันอะมันเป็นมันเป็นเสือที่ตายอะเอาแล้วผมโอ้โอ้โห ผมนึกว่าผมได้อีกตัวนะ โอเด้งมันไม่ออกจากธงง่ายๆดอกเออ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 ผมต่อยโซโลตายปะไม่ตายแต่โอ้ยผมได้ Nice Defender ด้วย Defender อะไรผมมาบุกบ้านเขามันจะมา Defender อะไรเฮ้ยเออตายพอดี <laughs> ตายแล้วนะครับนะผมเอาโอเด้งในธงไม่ลงจริงๆนะครับแบบเอามันออกไม่ได้นะมันมีโซลงมันมีโซลงมาสั้นมันมีโซโลช่วยนะครับ ธงกลางโอ้โหแล้วทีมผมนิกาสามตัวเลย จังหวะนี้ใครจะไปดึงธงคิดดีๆนะคิดดีๆกระเด้งกระดอนแน่นอน โอเด้งไม่ออกจากธงเลยอ่ะมันก็เป็น step ที่ถูกต้องแล้วนะถ้าโอเด้งออกจากธงก็ไม่ใช่โอเด้งแล้วนะครับแค่แค่โอเด้งสายสายหมัดนะไม่ใช่สายวิ่งนะสายวิ่งนี่คือ ต้องจะอุ้ยมัน perfect dodge ปกติอยู่แล้วอืมลูฟี่ถ้าสายฟ้าเขา perfect dodge กันได้ซะส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อึ๊บ หลบได้อยู่อ้าว บิ๊กมัมได้ผมได้ใครวะผมได้อุตะ อุตะอุตะโดนไปโอ้ได้ไงให้มันเข้าตรงอู้สวยมากเพื่อนโอเคเราน่าจะเดินไปดึงด้านบนได้แล้วนะ ไม่น่ามีใครมากันนะครับ โอเคมีแล้วบิ๊กมัมมันวิ่งมาทันแน่นอนมันเก็บอาหารจานโปรดแน่นอน สวยละทันไหมเนี่ยแต่ผมมีการ stun อยู่มันถ้ามันไม่ฉีดมันฉีดสวยแล้วโอเคแต่มันช้าโอเคแอนิเมชันมันช้าเราเลยคุยกันได้เอาไป What a sapping this is a sapping ไงน้องเออ this is a sap เฮ้ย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 ไม่ทันเฮ้ยแชงมันดึงอุ้ยโอเคแต่ยังทันอยู่ <laughs> ผมนึกว่ามันจะดึงธงบ้านผมด้วยอันนึงโอ้โหเกมนี้ก็ จบไปแบบใจหวั่นไหวนิดนึงนะครับนะผมได้ เอ็ม วี พี ด้วยไม่น่าเชื่อเกมนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไอ้ต้นเกมที่อาคาเห็นได้ kill เยอะๆนี่คือ ต่อยมั่วล้วนๆนะครับนะโอ้โหฆ่าไปให้ kill เลยแต่เราไปเจอกันเกมที่สองดีกว่านะครับโอ้พูดไม่ชัดนะพูดมั่วไปหมดแล้ว <laughs> เอออย่าเพิ่งไปดิอย่าเพิ่งไปผมได้มาจากเจ็ดร้อยกว่าแต้มใช่ไหมเจ็ดร้อยยี่สิบหกหรือยี่สิบสามเออช่างมันแล้วกันนะครับ <laughs> ผมได้มาเป็นแปดร้อยสามสิบหกแต้มโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมที่สองจริงๆแล้วนะครับไป let's go มาแล้วครับเจอด่านเป็น stage เดรสโลซาถือว่าดีนะครับเปลี่ยนบรรยากาศจาก แมตช์เมื่อกี้โอ้โหฝั่งโน้นมีโรเจอร์ มีนิกะมีแชงมีทุกอย่างที่ผมเกลียด <laughs> มีทุกอย่างที่ผมเกลียดจริงๆเลยตอนนี้ มีโอเด้งด้วยนะครับนะ ถ้าโอเด้งนี่ผมว่าเอาลูฟี่ไปมันก็มันก็อยู่ที่คนเล่นจริงๆนะครับถ้าสมมติถ้าโอเด้งมัน perfect dodge เก่งๆนะคือลูฟี่ก็น่าจะปวดหัวเหมือนกันนะ โอเคทีมผม มีเวลร้อยสองตัวฝั่งนู้นแสนสี่ ขอดูที่เหรียญแชงแล้วกันนะครับนะ เหรียญแชงเหรียญเก้า boost สองเวลไม่ร้อยนะครับโอเคน่าจะน่าจะพอถูๆไถๆอยู่นะฮะมา ready ฮะแล้วก็ Battle Start ถึงแม้ว่าฝั่งนู้นจะมีโรเจอร์นะแต่ฝั่งเราก็มีคิดรอนะฮะ ถือว่าทดแทนกันได้นิดนึงเฮ้ยแชงมันปาดแน่นอน มันทิ่มแน่นอนผมปล่อยไปเลยหมัดผลาเพลิงแล้วก็โปรยโอนตินครับเอ้าตายเลยเหรอนิกะเม ประมาทไปไหมเมื่อกี้คือนิกะตอนโดนหมัดแรกผมมันไม่กระเด้งนะฮึบโรเจอร์อุ้ยโอ้โหมันสับผมออกจากธงมันดึงแน่นอนเลยว่ะ มันดึงแน่นอนเลยแต่ผมไม่มี skill สองด้วยเออปล่อยให้มันดึงก่อนก็ได้ครับ รอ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 มันดึงเสร็จแล้วเราค่อย หมัดหมาเพลิงอุ้ยอุ้ยได้ใครวะอ๋อมันมันฆ่าเพื่อนผมผมโดนโซโลฟัน เฮ้ยสวยแล้ว วิ่ง ผมผมจะสบถคำว่าชิปอันนั้นออกมาก็ไม่ได้นะครับ YouTube มันแบบ <laughs> มันอินดี้นะมัน sensitive พวกเรื่องคำโยงคำหยาบนี่คือไม่ได้เลยนะฮะคำว่าไอตัวเงินตัวทองนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะครับนะเวลาผมจะสบถคำใดออกมาเวลาเจอโซโลตัสเคาน์เตอร์ผมต้องสบถยังไงวะเนี่ยไป เอาไปหนึ่งที โอ้โห ผมก็หมัดยักษ์ตรงกลางดงไปเลย โอ้ยเอสผมตั้งขบวนสวยจัดตั้งขบวนพาเหรดสวยเกินนะผมขอดึงตรงนี้ก่อนแล้วกันไม่มีปลานะอย่านะ เฮ้ยโรเจอร์มาจากไหนวะเนี่ยเอาไปบาทาไปหนึ่งทีอุ้ยตายเลยเหรออุ้ยดีเลยเอ้ยปลามันจะออกมาสวยแล้วเออ แม่งเอ้ยผมแบบไม่ได้มองปลาก่อนโซโล่อ่ามันตายพอดีเลย ผมขอช่วยคิดรอดึงโอ้ยไม่ทันออกไปออกไปออกไป ผมไปเอาเรื่องก่อนแล้วกันอึ๊บ ผมขอไปดึงตรงนี้ด้วยปลามาไหมวะมันต้องดูตรงนี้นะมันต้องดูก่อน เอ้ยผมพูดแป๊บหนึ่งได้ไหมอะ มันต้องดูก่อนตรงนี้อึ๊บ โอเคปลามันจะใกล้มาแล้วเอาไปหนึ่งทีอุ้ยตายเลยเหรออุ้ยโอเคปลาจะมาไล่ ใครมันทำอะไรผมเยอะแยะจังเลยเดี๋ยวฮะรักกันดีตีกันตาย โอเคให้คิงดึงไปก็ได้นะครับ เราก็เอาไปเลยอัศนีบาทแปดทิศไม่ใช่นั่นมันไคโด <laughs> พูดไปเรื่อยพูดไม่รู้เรื่องอืมออกไปจากธงผมจะดึง เฮ้ยไม่มีคนดึงธงบ้าน สวยแล้วโอ้โหแล้วมาเออแล้วโดนปาดปาดตายคู่เลยไงแล้วคือมาธงนี้กันเลยไม่ได้มองธงบ้านตัวเองเลยธงบ้านใครดึง ตัวตัวอะไรวะนามิโอ้โหนามิ ฮึบเอาหมัดเอาหมัดหมาเพิงไปไม่โดนด้วยมันไม่ได้เลงเป้านะมันไกลไปถึงแม้จะ skill ถึงก็เหอะนะครับ หนวดขาวรีบดึงก่อนเพื่อน โอ้ยหนึ่งสี่แล้วสี่สิบวิ มันค่อนข้างไม่สวยเลยนะครับตายสองตัวแล้วสามสิบวิจะต้องไปดึงธงกลับเนี่ย อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลายธงมันอืมมันตั้งสองธงเลยถึงกว่าจะชนะ ผมโปรยโอนตินไปก่อนอึ๊บ จะตายแล้วโดนเคาน์เตอร์สวยแล้วผมต้องผลักมันออกเออ ไม่ทันตายอยู่ที่ <laughs> ตายทั้งทีมเลยเกมนี้ไม่น่าไหวน่าจะแห้งนะครับนะ เอาไม่ลงจริงๆนะครับฝั่งนู้นโซโลนี่คือโหดโหดเวอร์เวอร์ เฮ้ยมัน perfect dodge ได้เออไปไม่ทันละสิบวิลาก่อนแต้มแรงตรู <laughs> แตกยับยับโอเค เราไม่ต้องเสียเวลาเราไปเออกำลังจะบอกว่าไปเกมต่อไปเลยได้เลยไปเลยครับ let's go
Two thousand years later.
มาแล้วครับเราเจอด่านโอ้เป็นด่านเดิมด้วยเดดโลซ่าคือกะจะให้มาแบบแก้มือ สิบวิตอนนี้ไม่ทันแล้วโอ้ตายโดนโอ้แห้งแห้งแห้ง แห้งยับแห้งยับคลิปนี้ไม่ต้องขึ้นหรอกแห้งยับแห้งยับยูยี่ มา stage เดิมด่านเดิมต่อจากไอ้เมื่อกี้เลย <laughs> เพิ่งแพ้มาหมาดๆยังจะโดนยังจะเจอด่านนี้อีกเหรอเนี่ย
Two thousand years later.
มันน่าจะเด้งแน่นอนเลยมันไม่ออกจากธงด้วย เฮ้ยใครก็ได้โอเคดึงดึงสวยคิดล้อจังหวะนี้แหละโอ้โหโดนตัดเกิดกูแพ้อีกแล้วแพ้ด่านนี้อีกแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับไปไหนอย่าเพิ่งถามท่านผู้ชมอาจจะถามว่าเอ้ย ขึ้นแรงแล้วเหรอ <laughs> คือแบบว่าขึ้นแรงแล้วใช่ไหมแรงนี่คือเล่นจนไปเอสแล้วใช่ไหมผมบอกผมบอกได้เลยว่ายังครับยังแล้วก็ยังไม่เร็วๆนี้ด้วยนะครับตอนนี้ผมกำลังปวดเฮดมากๆเลยนะครับนะแพ้มาสามรอบติดก็คงต้องพอนะครับถ้าฝืนไปมากกว่านี้อาจจะเสียสุขภาพจิตได้นะครับนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอไป รักษาสุขภาพจิตที่เตียงเตียงนอนของผมเองนี่แหละนะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ